ได้แล้วอย่าเวียนนะครับ ได้ทุกคนได้ทุกคน
ต้องพิมพ์ปากกาด้วยเปล่า
แบงค์ไม่เขียนนะลูกจะติดคุก6 ปี แบงค์เขียนไม่ได้เดี๋ยวเอาแบงค์เราแบงค์เราไปไหนวะ
เอาขวัญถุงได้ไหมคะ
ได้
หนูจะเอาไป
เฮ้ย เอาโยมมาทางนี้เอาแบงค์มือนี้
แบมือแบมือเล็กมั่งใหญ่มั่งแล้วแต่ ซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาเลยนะครับ
เอาโยมมาทางนี้โยมมาทางนี้
อาจารย์ขอขวัญถุงเลยค่ะ
อยู่ในรถมั้งยังไม่ได้เอาลงมามั้งมีแบบเอามาแจก
เดี๋ยวนะคะ
แม็กไปไหนได้แม็ก แจกกลางมาละ
ตรงไหนคะ
เอาเขาเลือกไปโยมไปเอาของทั้งหมดเดี๋ยวขึ้นมาแล้วได้เอาฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ของใครหรอก
เดี๋ยวนะลงไปเลยไปอย่าเวียนอย่าเวียน
ครบยังครับเดี๋ยวเอาตรงนี้
ของใหญ่มีป่ะ
ยายค่อยๆลุกนะเดี๋ยวจะล้ม
แจกกันเล็กแจกกัน
ขวาไปขวาพี่ซ้ายไปซ้ายเลยครับอย่ามาตัดอย่างนี้ ขวาขวาขวาแจกเลยของเอาทั้งนี้ของแจกครับ
ครับ อยู่ที่วัดพี่ วัดกลางวัดกลาง
เวียนเยอะ
ได้ ครับครับครับ ครับผม
เลยครับมาเลยครับได้แล้วออกมาเลยครับ ได้แล้วมาเลยครับได้เลยครับมันจะพอเปล่าไม่รู้รถน้ำมัน
แบกไปเลยจะแจก
ไม่ได้หรอก
อันไหนก็ได้ครับรับจากมืออันไหนก็ได้ไม่ต้องเลือกครับ ครับผม ได้อันไหนอันนั้นครับได้อันไหนอันนั้นครับ
บ้าน
มานี่ลูกศิษย์เอาไป
อาจารย์บ้านมันอยู่ไกลอาจารย์บ้านมันอยู่ไกล
นานมากเลย
ครับตอนคารวะตอนคารวะผมเห็นอยู่
อย่าเลือกครับอย่าเลือกเพื่อนไหนอันนั้นครับอาจารย์ไม่หยิบให้
หน่วย
ออกซ้ายไปเลยครับออกซ้ายไปเลยครับ
อยากจะได้แบงค์มา โอ้ยดีนะโยมสบู่นะ
อ๋อสบู่
อย่าเวียนนะครับอย่าเวียน
นะครับ ถ้าเวียนแล้วไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ขลัง
อันนี้คือบรรยากาศที่วัดกลางนะครับลพบุรี
จบเลยเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
เอาน้ำมนต์แล้วการแช่น้ำมนต์ด้วยไง
เขาฝึกง่ายไงนะเขามากันเขาก็ตากแดดกัน
อย่าเวียนนะครับ
ไม่ได้จ้ะ ต้องแบ่ง ให้คนละใบเท่านั้นแหละเขาขอฝึกให้
อย่าเวียน
วัดกลางครับวัดกลางลพบุรีครับ
การ นี่มาไกลเนี่ยมาไกล
ผมพี่ที
มาไกล
มาไกล ผมแล้ว ผมที่บ้านแล้วไปที่บ้าน
อ๋อไปบ้านมาแล้ว
ไปนั่งตั้งนาน
เหรอ ถึงว่าทำไมไม่มาเลย
อยู่ที่บ้านตั้งนาน
เอาเลือกเอาของกรรมการเขา
ออกเลยครับออกเลย
นี่คือผู้คนนะครับที่มา บรรยากาศนะครับที่วัดกลางลพบุรี
มาตั้งแต่ก็ไม่รู้เลยนะ
ได้พระเล็กแล้ว ได้พระเล็กแล้ว ครับ
เอ้ยมันเปิดเป็นแผลแล้วพระให้อันนึงนี่จะมีแต่กล่อง
อ๋อมีแต่กล่องบอกเลยครับ กล่องเล็กมีแต่กล่อง เอาได้กล่องใหญ่
จานลงให้เจ๊คนนั้นหน่อยดิ สวย
เฮ้ย ไปแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วอาจารย์ผมมาแล้ว
สาธุครับสาธุครับ
แรกแม่ค้าไม่รู้นะครับตอนนี้แม่ค้ามาทั้งตลาด
คนเยอะคนเยอะพี่ ลพบุรีครับวัดกลาง
วัดกลางที่มา
วัดกลางบางคันหมากลพบุรีนะครับ
กลางตำบลบางปากอำเภอเมืองลพบุรีครับ
หมดครับเหลือกล่องเล็กแล้ว รับแบงค์แล้วรับเหรียญเลยรับแบงค์รับเหรียญเลย
ไม่ใช่อะไรกลุ่มนั้นไหนกลุ่ม
นู่นโทรศัพท์อยู่นู่นเลย
เป็นระเบียบดีจากน้ำมนต์ทั่วถึงนะครับก็พยายามให้ทั่วถึงกัน
โอ้โห
กลุ่ม39กลุ่มที่
ได้พระร่วงมาด้วยเนี่ย ได้พระร่วงมาด้วยเมื่อกี้
ไม่หรอวะ
เขาแจกของแล้วไป
ก็กลุ่มอาจารย์นะบารมี ที่เป็นกลุ่มนั้นอ่ะสวัสดีครับพี่วิสวัสดีครับ มันไม่มีคนแชร์เลย ไม่มีคนแชร์
พระร่วงมาด้วย
กลุ่มนี้ป่ะนั่นแหละแชร์ลงไปเลย
ให้แชร์ใช่ไหม
แชร์ของพี่ลงไปเลย ขอน้ำมนต์ออกมานอกจอบ้างสิครับอาจารย์ <laughs> มันจะไปยังไงน้ำมนต์นอกจอ นะครับ เนาะ โอเค โอเคจบแล้ว อันนี้คือคนที่มานะครับคนที่มา กฐินยังครับยังไม่มีกำหนดเลยพี่ เอาจริงๆผมยังไม่รู้เลยนะกำหนดกฐินเมื่อไหร่นะ อันนี้คือคนที่มานะครับ